สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มจะเอานี่ไหมลูก ได้ โอเค ว่า ซื้อของค่ะ ซื้อหน่อไม้โอ๊ยโอ๊ย หน่อไม้ใบยะนาง เอาไว้ท่าไปแกงค่ะ อันนี้ละค่ะ2 ฟรัง 75ค่ะ2 ฟรัง 75ฟรังละ30 ฟรัง30 บาทบ้านเฮาค่ะ เห็ดเพาะก็มีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเพาะ เห็ดเพาะ7 ฟรัง 95ค่ะ7 ฟรัง 95กะ คูณ30อันนี้ กะทิกะอร่อยดี2 ฟรัง 35ค่ะ อันนี้ เห็ดหูหนูหั่นค่ะ ฟรัง85พอกินค่ะมีแพง เอาเห็ดหอมไปนำ ใช่หมูสับหรือเปล่าลูก เออเห็ดหอมผัดถุงน้อยๆไม่ได้อ๋อได้ได้ได้ ไม่เริ่มหลบครับหลบหลบ เห็ดหอมค่ะ ถุงน้อย6 ฟรัง 50 6 ฟรัง 50พี่วิลเลียมหลบมาไม่สิลูก วิลเลียม ดูคุณแม่ด้วยลูก มาซื้อปลาร้าป่ะแม่พี่น้องโอ้ยขาดไม่ได้ ปลาร้าต้มค่ะปลาแดะต้ม3 ฟรัง 35ค่ะ เอาน้ำปลา อันนี้ปลาแดะปลากระดีค่ะโคตรใหญ่6 ฟรัง 50โคตรน้อย3 ฟรัง 35เอาโคตรน้อยค่ะ อ๋อ น้ำมันหอย เดี๋ยว น้ำมันหอยขวดใหญ่ 3 ฟรัง 95 ค่ะ น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำปลา 2 ฟรัง 55 ขวดละ 2 ฟรัง 55 ค่ะ นี่ อันนี้เป็นซอสพริกศรีราชา 2 ฟรัง 60 บาท เอาพริกแกงพะแนง พริกแกงพะแนง 2 ฟรัง 95 ค่ะ 2 ฟรัง 95 ไม่ได้เยื่องสูงเพราะว่าย่านมันเห็นคนนะคะ พี่วิลเลียมหลบนะลูกนะ อยู่นี่เส้นขนมปังไม่ได้ อันนี้ผงชูรสพ่อแม่พี่น้อง อายิโนะโมะโตะ ฟรัง 75 ค่ะ รสดี นี่ได้ราคานะ ราคาอยู่นี่มีได้ อ๋อ อันนี้จะตีเป็น 6 ฟรังค่ะ 5 ฟรัง 95 เอาซองน้อยเอา เพราะว่าเหิงกว่าละหมด ซองน้อย มะขามก็มะขามเป๊ะ 1 ฟรัง 85 ค่ะ ทุกอย่างก็ คุณมีมากขนมจีนแบบนี้ ข้อยพามีมาก ข้อยมีแซ่บ แต่อยู่ร้านนี้เขามีได้ มีได้ก็ต้องเอา ข้อยมีแซ่บ อันนี้ จะได้เส้นแลบๆ เป็นของฮ่องกงนะคะ ครับลูก ฮะ สติ๊กสิ อยู่ที่ไหนลูก มันอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ มาดูสิ มาพี่เบส ไปหาเอาเลยลูก วุ้นเส้น 50 รับเบิลค่ะ ไหนลูก ไหน ไหน ดูสิ ดูสิ ตรงไหน มีอันนี้ด้วยนะลูก ทาโร่ ใช่ทาโร่ของบ้านเราหรือเปล่า ก็ใช่ ทาโร่ ไม่เอาเหรอครับ เริ่มจะเอาอะไรแล้ว ฮานามิไหมลูก เร็วๆ ลูก คุณแม่ร้อนมากเลยเดี๋ยวนี้ ฮานามิ ฮานามิ ถุงนี้ 2 ฟรังก์ 30 ค่ะ มันไม่มีเนื้อลูก น้องหมายถึงป๊อกกี้แน่ๆ เลย ไม่มีป๊อกกี้ลูก เดี๋ยวคุณแม่ดูตรงนี้ นี่นะ ลูกชายจะได้ป๊อกกี้มาไม่ได้ ไม่มีนะลูก ไม่มี ไม่มี ออกไปลูก ออกไป ออกไป
Schon gefunden.
กระเทียม Knoblauch 500 กรัม 300 3 ฟรังก์ 95 อันนี้มันจักกรัม ไม่จักคือกัน เอาแคบหมูไหมลูก
Nein, das kann ich nicht.
Ja, ja, Getränke da vorne, Schatzi. โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เจอหอยใหญ่ แล้วลองไปกินมึงดู เอาลองไปกินเบิ่งก่อน ไม่เคยซื้อกินจักเทื่อ หากะเห็นนี่ล่ะ เอาลองไปกินเบิ่ง แล้วแซ่บเฮอโน คือบ้านเฮาก็มีแซ่บแล้วค่ะ เพราะว่ามันของมันแช่แข็งมากนะคะ มาทางนี้ลูก
Guck mal da oben. Guck mal da oben.
อันนี้ 12 ฟรังก์ค่ะ แม่นปะ
Da oben.
อะไรลูก โอเค โอเค โอ้ ปลารดก็มี แม่นปลารดปะนะ คนหลายค่ะ ก็เลยถ่ายย่านเห็นแต่เพิ่นนะคะ ว่าไงลูกว่าไง เดี๋ยวคุณแม่เอามะละกอก่อน พริกไม่มีเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีพริกเลย ป๊าดอันนี้ปานเฮ็ดคอนสน ปานเฮ็ดคอนสนเอาโลดค่ะ มีจักซื้อจักซื้อไปเลย ปานเฮ็ดคอนสน อันนี้บอก เออ พี่เหลียมพี่เหลียมอยู่กับพี่เวสนะลูก เดี๋ยวคุณแม่ดูพริกแห้งก่อน ดูพริกแห้งก่อน วิลเลียมวิลเลียม เดี๋ยวไปแล้วลูกเสร็จละ Entschuldigung, haben Sie Chili? Getrocknete Chili.
Chili?
Ja.
Hier. Ah, keine.
อ๋อ
Keine.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Keine.
Überall keine. Danke, danke. Komm, Wesley. ตายละ ตายรถวันนี้ ไปโอเคไปซาเลย มาคิดเมิดพ่อแม่พี่น้อง เอาใส่ลูกเอาใส่
Zwei da.
โอเค จ่ายเงินค่ะบัดนี้ เต็มรถนี้ และ ค่าเสียหายเท่าเลยค่ะ อันนี้ไปซอยมามื้อนี้ค่ะ พอดีลดราคาก็เลยไปเอามาค่ะ สี่กระถางค่ะพ่อแม่พี่น้องลดราคา สี่กระถางร่วมถุงพร้อม600 บาทค่ะ20 ฟรังก์พอดีค่ะ600 บาทอันนี้ แล้วมาเบิ่งบิลของมื้อนี้ค่ะ ที่ไปช้อปปิ้งมามื้อนี้ เหลือ143 ฟรังก์พอดีอันมาคิดเพิ่นไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องไปร้านจีนอีกร้านนึงค่ะ ร้านจีนอีกร้านนึง แต่กะมาคิดไม่ได้คือเก่า ได้แต่มาคิดแห้งค่ะ โอ้ย พอดีได้อันหอยแครงหน่วยบักใหญ่มานะ ว่าเลยเอ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกิน สิเลยล่ะ เออ อันนี้ก็ลดคือกันค่ะ ปกติ53 ฟรังก์50ลดเลย48 ฟรังก์50คือเก่ามีได้มาคิดคือเก่าได้เส้นขนมจีนมาค่ะ กับมาคิดแห้งค่ะ บิลนี้ 48.50 บิลร้านเวียดนาม 143.45 แล้วกะพอดีไปแวะร้านฝรั่งพร้อม 98 ฟรัง 5 ละเปิ้น แล้วก็อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้ลดราคาสิเลย